เป็น wireless แล้วทุกวันนี้
เจ้าเอง
wireless แล้วนะ
ก็ประเทศแม่เนอะเตรสเบอร์โอยเตียกีเนาะจะโดไปดัง บ้านแม่อยู่ตรงนี้ก็เปิดตรงนี้
เอาหัวไปใส่ไว้
แม่เนาะ
สวัสดีครับผม ทักทายพี่น้องชาว YouTube แล้วก็แฟนเพจบองดำอินดี้ด้วยละกันครับผม วันนี้อยู่ครบทีมครับ อาจารย์ปรีชา เจ้าของรถแห่ปรีชามิวสิกออนทัวร์โบตัน sound นะครับ แล้วก็นู้นอาจารย์มงคลครับอยู่ที่รถนะครับกำลังถ่ายคลิปอยู่นะวันนี้ก็มาด้วยกันนะครับ อยู่กับรถแห่ตั้ม sound มิวสิกครับ อยู่ที่บ้านพาชีบ่บ้านพาชีตำบลตำบลอะไรพาชี อ๋อ ปังกู ปังกูนู่นนู่นนู่นอ่ะ เบอร์เบอร์ตะปุก เบอร์ตะปุก
จับเสกเลย
<laughs>
บอกมันนี่บอกมันให้มันเปิดท้าย
เปิดท้ายป่ะโอ้นี่คือใหญ่ประเวีย
นั่นแหละ ต้อง
ท้าย
เออ
เดี๋ยวมันบ้าดู
ก็มาทำการ set up เดินระบบสายนะครับ แล้วก็เช็คทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างในรถนะครับคันนี้ให้กับทีมงานรถแห่ตั้มตั้ม sound มิวสิกนะครับ อีกหนึ่งคันครับผมที่ให้เกียรติทีมงานได้มาจัดการเรื่องระบบเสียงแล้วก็เดินระบบให้นะครับ วันนี้ก็มาครบกันครับ
เห็นไหมแกยังไม่พูดเลย
เออไม่กดตัวเองมัน
เรียบเจือเอง
เลยบอกเปิดท้ายเปิดท้าย
ไม่ก็กดกดแล้วมันก็ไม่
เดี๋ยวพาไปดูครับ ตู้เสียงกลางหน้าสองใบเป็นอัพเมเจอร์นะครับผมซื้อมือสองมาจากร้านอาทรเอาตู้เก่าไปตี turn นะครับอ่า sub bass หน้ายี่สิบเอ็ดนิ้วบ่ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับโอ้ยดอกกี่ใบเนาะยี่สิบเจ็ดยี่สิบเอ็ดนิ้วครับผมเป็นออเดอร์เก้านะครับตู้ออเดอร์เก้าข้างหน้าหกใบนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้ว ด้านหลังก็ยี่สิบเอ็ดนิ้วเหมือนกัน แต่สี่ใบครับ เบสสี่กลางหนึ่งนะครับอเมเจอร์นะครับส่วน power ณตอนนี้ที่ใช้นะครับผมเดินยากนิดนึง นี่ครับอ่ะมันก็จะมี เก้าพันสองร้อย Pro หนึ่งแท่น เอ่อ เดี๋ยวผมไปถามแซมให้ว่า อ่า เก้าพันสอง Pro บีด หน้าหรือเปล่า ก็จะมี เก้าพันสอง สองแท่นแล้วก็ เอ็ม ที สี่พันสี่ หนึ่งแท่น แล้วก็จะมี เอ็กซ์ สามสิบสอง Rack cross ก็จะเป็นของอะไรนี่ อ่านโบออกได้พี่น้อง เวฟคอบ่ cross ของเวฟคอนะฮะ ไมค์ก็จะเป็นของ Sound Vision ประมาณนี้มอนิเตอร์สองสองใบนะครับ มอนิเตอร์สองใบด้านบน รายละเอียดประมาณนี้ครับผมนะฮะสำหรับรถแห่ตั้มมิวสิกซัมตั้ม sound มิวสิกนะครับ อยู่ที่บ้าน อ่าปังกูเอ้ยอยู่ที่บ้านผาชีตำบลปังกู อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ครับเนี่ย สนใจมีการมีงานก็ติดต่อได้ครับผมตามเบอร์โทรนี้เลย เครื่องปั่นกิโลนะเมื่อกี้
สามห้าเลยครับยี่ห้า
ไปเรียนในตัวนี้ก็เลย
ยี่ห้า
ยี่สิบห้า
เดี๋ยวนะ
ลิงนะ
ว่าในใจ
มาเร็ว
หืม
ฝน
หล่น
เปียกเลย
นอมือลงเม็ดแล้วแต่
จอมลงเลย
นี่เวียมัดเตรนะ
เมื่อก่อนฝนตกวันนี้กะว่าฝนไม่ตก มาแย่
ต่อเข้าช่องไหน
เอาได้ไหมนี่ลองเสียงก่อน
สี่สี่ ไม่เปิดเพลงก่อนเอ้ยสี่
ฮะ
หาเพลงฟังก่อน โอ้โบตันสาวคนเดียวก็เต็มหน้าจอเลยพี่น้องเอ้ย
อะไรไวไฟอะไรไม่ขึ้น
อืม
เออนี่เครื่องปั่นเป็นไร เงินน้ำมันมันเดินไม่เสมอ อืม
จองตันบอก
มันลด <laughs> นี่ไงอ๋อเมื่อกี้มันขึ้นแล้ว ยังไงไวไฟขึ้นแล้ว
ไม่ได้
โน
เอามันไม่เร่งไปลำดังวุบ
เออ
นี่เลย ทำอะไรหรือเปล่า
ยามเพลง
อ๋อของผมเหรอ ยางซีซีนะ
อืม
ฝนตกแล้วเนี่ย
นี่ไงมันห้ามไง
หึ
มันไม่ใช่เพลงตัวนี้
นี่เขาเปิดเพลงน้อย
ยิ่งน้อยเนี่ย
เอาลองปิดอ่ะ เขาปิดแล้วเนี่ยหายไหม
ไม่หาย
ให้ลองเปิด
ไม่หาย
อืม
สาย
สายไหนสีม่วงนี่นะ
สายเราเนี่ย ทำไง
ทำไงปะโดเนาะ
แล้วมันขึ้นไหม แซมช็อตช็อตไหม
ขึ้น
ช็อตนะ
หายไหม
ดังเปล่า มันมีสัญญาณเข้าไหมเออนะ
โอเคนี่เพลงหน่อย
เปลี่ยนห้า
ต้องดูแมทริกด้วยไหมนี่ ปล่อยหมดตัวนี้
ไม่หมดทำไมไม่ดัง มีกลางแหลมไม่ดัง อันนี้ผมไม่ตัดเนาะ
มันออก แอล อาร์ อยู่บอก คอร์หรือคอร์มันไม่เซฟ
เทปอยู่นี่อันเก่าเองเนี่ยเก่าที่ทำไป
เราติ้งวันนั้นเราก็ตั้งไว้แล้วดิ ใช่ไหม
ไม่เบียดหลังไม่ดัง เออผมดูอีกทีก่อน เสียงกลางยังแข็ง แหลมน้อย
โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้า ลา เฮ็ดดีน้ำสุอยางส่วนน้ำสุอยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลา แห่งป่านน้อยตาเจ้ายังนอกใจ
ไม่โทรไปแล้วเนี่ย
เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละ ได้ข่าวคาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัวเฮา เมื่อเจ้าไปดี เป็นเจ็บสับใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเมความหักสองเฮายินดีน้ำนองกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆเป็นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับจากบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับจบแบบเท่ๆ ฝากพี่น้องเขาเชิญหนึ่งผลงานเพลงครับ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละ ได้ข่าวคาดองกองสูงเสียดฟ้าคนที่น่ารักกลายเป็นตัว เฮา เมื่อเจ้าไปดีมันเจ็บสับใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ
แต่กลางอะปกติ
จบแบบ
เสียบเปิดดูมั้ยล่ะ
แต่กลางอะแรงอยู่แต่แหลมมันรู้สึกว่าน้อย
อยากออกรันเร ความหักสองเฮา
ไม่เสียบจากนั้นเปิดดูมั้ยล่ะ โทรศัพท์คุณอ่ะ
ยินดีน้ำนองกับเขา
อ๋ออันนี้มันนี่มันดีกว่า
เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุมจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆเป็นอายสิกลมหัวใจสำได้ ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆเป็นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้